นี่เฮาเฮ็ดมาทุกปีแล้วพ่อเด้อ
เฮ็ดมาทุกปี
เฮ็ดมาทุกปี พาลูกพาหลานเฮ็ดไปจังซี่ล่ะ มันสิได้คือจัก
เอา บ่ได้กินข้าว
เด้อครับ นี่คุณพ่อ
กินข้าวงายยามมื้อเช้า
เออ กินข้าวงาย
แล้วฮอดแลงเว้ย
เดี๋ยวพ่อใหญ่จารสิให้เบิ่งอีพ่อผู้นำทีมบั้งไฟนี่ครับผม เอา หวัดดีพ่อ หวัดดีครับผม
หวัดดี
หวัดดีครับ นี่อีพ่อเฮานี่ผู้นำทีมบั้งไฟ
ผู้นำทีมมาเฮ็ด
เฮ็ดบั้งไฟ
ใส่หมู่บ้านเฮานี่ล่ะ
ใส่หมู่บ้านดอนหัน ตำบลบงเหนือ
ลูกหลานเขาเจ้าก็เฮ็ดซอย
จังหวัดสกลเฮานี่ล่ะครับ
ทั้งหลานนี่ เออ
ครับ พุ้นล่ะ จังได๋ก็พาลูกพาหลาน
บั้งไฟแข่ง บั้งไฟจุด
ครับ
บุญเบิกบ้าน
ครับ บั้งไฟ
เดือน 6 เพ็ง
แม่น แม่น นี่พ่อเอาเว้า พ่อเว้าไป
เออ เดือน 6 เพ็งเลยจุดเป็นอนุสรณ์บุญบ้านเฮา แต่เก่า ครับ แต่โบราณพุ้น
ครับผม
เลยรักษาตัวนี้ไว้
ครับผม
ผู้ใหญ่บ้านมันก็ซอยอยู่ เพิ่นว่ามันบ่มา เพิ่นบ่ซอย เพิ่นก็ซอยเป็นพันอยู่
ครับผม ครับ ขอบคุณ ขอบคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านเนาะครับเนาะ
ครับ ขอบคุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน
กับคณะทีมบั้งไฟเฮานี่ล่ะ งามงามงามครับผม
มันบ่ล่มเป๊ะแล้ว